สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
องค์เทพเสริมดวงวันนี้เราก็มานั่งคุยกันนะ
เทพเสริมดวง
เกี่ยวกับ นะ เรื่ององค์เทพเสริมดวงเนี่ยผมเล่าให้ฟังเลยนะหลายๆคนชอบถามผมว่าอาจารย์สื่อจิตอย่างไรนะคือผมมาทำตอนที่มีชื่อขึ้นว่าตอนที่ว่า คนชอบมาถามผมมาเรื่องการสื่อจิตผมเข้าใจนะแต่มันเป็นวิธีของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจริงๆ การสื่อจิตของผมมันเป็นการแบบ เข้าสมาธิแต่เข้าสมาธิแต่ละคนไม่เหมือนกันถามว่าเพราะอะไรแต่ละคนเรียนสมาธิมาก็ไม่เหมือนกัน แต่ละคนฝึกได้ฝึกสมาธิมาก็ไม่เหมือนกัน อ่ะนะนี่เล่าให้ฟังเฉยๆว่าการฝึกสมาธิแต่ละคนฝึกมาไม่เหมือนกันมันก็เลยไม่สามารถตอบได้เหมือนกันอันนี้พูดตรงๆนะ บางคนรู้ว่ามีองค์จริงนะแต่ว่าพอไม่ได้เข้าสมาธิเนี่ยหรือไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้แบบภาวนาเนี่ยเวลานะแต่ว่าพอไม่ได้เข้าสมาธิ ไม่ ได้ภาวนาไม่ได้เข้าสมาธิก็เลยเหมือนกับไม่เข้าใจว่าวิธีการสื่อยังไงสื่อแบบไหนแต่ถ้าเอาตรงๆนะคนที่สื่อเป็นจริงๆอ่ะจะรู้นะ รู้ว่าเวลาเข้าสมาธิคือมันสำหรับคนที่แบบว่าชินกับการปฏิบัติธรรมนะ
ยังไงนะยังไง
คือสำหรับคนที่ชินกับการปฏิบัติธรรมชินก็คือว่าต้องไปฝึกสมาธิแล้วต้องสวดมนต์ย้ำๆๆๆมากๆถามว่าเพราะอะไร
วิธีของอาจารย์ท็อปคืออะไรนะที่พูดเมื่อกี้
สวดมนต์ย้ำๆย้ำๆคือวิธีการเข้าสมาธิแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ของผมนี่คือเป็นการสวดมนต์ย้ำๆย้ำๆอยู่ในบทเดียวจนเกิดสมาธิขึ้น มันเป็นปัจจตังมันเป็นไม่คือแต่ละคนเนี่ยไม่มีใครสามารถอธิบายว่าวิธีแต่ละคนเป็นยังไงเป็นแบบไหนหรือเป็นได้เหมือนกันหรือไม่เหมือนกันแต่ว่ามันจะสื่อได้หรือไม่ได้นั้นจิตมันจะเป็นตัวตอบได้เอง ถ้าจริงนะคนจะนับถือถ้าจริงคนจะนับถือและจะเข้าใจวิธีการพูดเหมือนกัน
เอาเป็นว่าถ้าจริงคนเขาคุยเขาก็รู้เรื่องอ่ะใช่
ใช่คุยรู้เรื่องแต่ถ้าเกิดว่าไม่จริงนะมันจะกลายเป็นเพ้อ
อืม
<coughs> ไอ้คำว่ากลายเป็นเพ้อนี่คืออะไรรู้ไหมคือคนไม่เข้าใจอธิบายยังไงก็ไม่เข้าใจเพราะว่ามันไม่มีต้นสายปลายเหตุมันไม่มีที่มาที่ไป ถามว่าเพราะอะไรเพราะวิธีการเข้าสู่สมาธิ สื่อได้แต่ละอย่างนั้นอ่ะมันจะมีความรู้สึกขึ้นมาแต่ความรู้สึกของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันอยู่ดี นะอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆมันเป็นปัจจตังปัจจตังหมายถึงว่าคนนั้นต้องรู้ด้วยตัวเองเข้าใจด้วยตัวเองมองเห็นด้วยตัวเองเอาล่ะเดี๋ยวสวดมนต์ก่อนนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอม รัศมีมาตาปิยังมะมะทุติยัมปิรัศมีมาตาปิยังมะมะ
รัศมีมาตาปิยังมะมะ ตาติยัมปิรัศมีมาตาปิยังมะมะ
ตาติยัมปิรัศมีมาตาปิยังมะมะโอม หลายคนเนี่ยพยายามจะสื่อให้ได้หลายคนเนี่ยมาหาผมเนี่ยก็มาเล่าให้ผมฟังถึงเรื่องการสื่อของเขาผมบอกว่าแล้วมันมีฐานไหมฐานในการสื่อเนี่ยฐานก็คือฐานการปฏิบัติฐานการสวดมนต์ภาวนาการฝึกสมาธิการเข้าฌานการเรียนสมาธิมาจากที่ไหนอย่างไรอะไรเงี้ย เพราะกรรมฐานแต่ละคนนะมันไม่เหมือนกันในเมื่อมันไม่เหมือนกันเนี่ยเราจะอธิบายแล้วเล่าให้คนอื่นเขาฟังคนที่ไม่เข้าใจเขาก็คือไม่เข้าใจแต่คนที่เข้าใจเขาจะเข้าใจเองคือรู้เองเข้าใจเองแต่ว่าทั้งหมดรวมแล้วอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นสุขวิปัสสโกสารพิญโยเตวิโช สุขวิปัสสโกเนี่ยคือเข้าออกได้รู้ได้เข้าใจได้แต่ไม่สามารถสื่อได้โดยตรงแต่ถ้าจะสื่อได้ก็ต้องเป็นวิชา3ขึ้นไปคือรู้ตรงนี้สามารถอธิบายตรงนั้นได้มองเห็นภาพได้อะไรทำนองเนี้ยนะอย่างวิชาแต่ละวิชาไม่เหมือนกันนะบางคนเนี่ยจิตนิ่งเขาก็เรียนได้สำเร็จแต่บางคนน่ะจิตไม่นิ่งก็เรียนไม่ได้นะเพราะฉะนั้นการฝึกจิตของแต่ละคนน่ะย่อมไม่เหมือนกัน
มีค่ะจริงค่ะบางคนนะนั่งไม่ได้เลยสมาธิ
อืม
เพื่อนโอ้มีคนหนึ่งบอกนั่งสมาธิไม่ได้เลยเอาแบบว่ามันทำไม่ได้จริงๆเขาไม่สามารถทำได้จริงๆมีนะมีนะ
เขาไม่ได้ คือเขาไม่ได้สะสมบารมีตรงนี้มาไง
อืม
แต่ละคนที่จะมาทำตรงนี้ได้คือต้องสั่งสมบารมีบางคนบอกอยากช่วยผีแต่ก็สวดมนต์ไม่เอาการสวดมนต์ผมก็ได้ยินมาเยอะนะเรื่องว่าอยากจะช่วยผีแต่ไม่สวดมนต์ผมก็เข้าใจนะว่าคนเราเนี่ยมีความฝัน ฝันว่าจะเป็นผู้สื่อฝันว่าจะเป็นผู้ช่วยได้แต่ว่ามันคือความฝันแต่ความฝันกับความจริงก็คือว่า คนที่จะทำได้จริงก็คือคนที่หมั่นสวดมนต์ย้ำภาวนาย้ำแล้วก็ปฏิบัติบารมีอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ
อันเนี้ยจะได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบว่า ไม่ได้สร้างบารมีไม่ได้ใส่ใจเรื่องการสร้างทานไม่ได้ใส่ใจเรื่องการสวดมนต์สุดท้ายแล้วเวลาแบบ คือคนที่จะมายืนในสายอาชีพเกี่ยวกับตรวจองค์ตรวจเทพหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันจะต้องมาด้วยการภาวนาเป็นส่วนใหญ่ภาวนานี่มันไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์หรืออะไรก็ตามคนเนี่ยชอบดูถูกวิธีการสวดมนต์ผมเข้าใจนะแต่คนที่สวดมนต์เนี่ยมีบารมีมีทุกคนผมบอกได้เลยจะสวดมากถ้าสวดยิ่งสวดมากเท่าไหร่บารมียิ่งมากตามถามว่ามากเพราะอะไรเพราะจิตมันรวมตัวอยู่ในบทสวด เมื่อจิตรวมตัวอยู่ในบทสวดแล้วจะเกิดพลังบารมีนะนอกจากนั้นมีเทพที่อยู่ในบารมีที่อยู่ในบทสวดทั้งหลายเนี่ยมาอุ้มสมอุ้มสมหมายถึงว่าช่วยนะในการสื่อสารพลังงานต่างๆถ้าเราจะต้องการบารมีพุทธเจ้าเราก็ต้องสวดบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อขอบารมีพระพุทธเจ้าโดยตรงไม่ใช่แบบว่าเรามานั่งหลับตาแล้วเราจะบอกอย่างงู้นอย่างนี้ได้มันไม่ใช่นะแต่คือเราเหมือนกับว่าอิมาหังภควาอัตตาภาวังตุมหากังปริจชามิก็ขอยกนะชีวิตจิตใจ นะดวงวิญญาณทั้งหมดเนี่ยร่างกายสังขารเนี่ยนะก็ให้กับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์สัพพัญญูนะก็ท่านก็จะเป็นบรรดาในกายทวารมโนทวารวจีทวารเนี่ยก็หมายถึงว่าเราก็เชิญท่านมาสถิตอยู่ในกายเราในจิตของเราวจีคำพูดเรานะมโนทวารก็คือสิ่งที่เราคิดอะไรก็ตามขอให้ถูก แต่ถ้าเกิดเราไม่เคยฝึกเลยไม่มีอิมาหังภควาตภาวังตุมหาเกงปริปจชามิเลย ไม่มีนะโมกายเยนะไม่มีอะไรเลยเราอันนั้นเขาเรียกว่าเพ้อก็คือไม่มีการอาราธนาบารมีพุทธเจ้ามาโดยตรงแต่ผมสำหรับผมอาราธนานะถามว่า
คือสำหรับคนที่แบบว่าไม่สวดมนต์ไม่นั่งสมาธิไม่ฝึกจิต แต่เป็นผู้รอบรู้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างพูดออกมา คนเขาก็จะรู้เองนั่นแหละว่าเขามั่ว
จริงหรือปลอม
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคนเรามันจะรู้ตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมว่าเราอะเป็นยังไงพอคนมาทักเราเนี่ยบอกว่าตัวเราเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นน่ะแสดงว่าถ้าเกิดว่าคนนั้นเขาพูดตรงเนี่ยแสดงว่าเขาใช่จริงไหมเหมือนหมอดูไปดูหมอดูว่าหมอดูแม่นไม่แม่นน่ะก็รู้ได้ใช่ไหมคะว่าหมอดูแม่นจริงนะคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
อืม
ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าการที่เราเนี่ย มายืนอยู่ตรงเนี้ยนะในรายการคนมีองค์ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มีคนที่มีองค์มากมายเนี่ยมาถามผมว่าจะทำการสื่อยังไงผมบอกว่าคุณมีเวลาไปปฏิบัติธรรมไหมล่ะบางคนบอกว่าไม่มีเวลาเลยบางคนเขาไม่ได้ใส่ใจบางคนผมบอกว่าให้ไปเรียนในห้องกรรมฐานเขาบอกเขาเรียนแล้วเขานั่งหลับตาฟังคลิปแล้วฟังหลับตา
แล้ว แล้วมีใครแล้วมีใครที่สวดมนต์นั่งสมาธิฝึกจิตบ้างก็มีใช่ไหม
มีคนที่ทำจริงๆก็มีแต่คนที่ทำจริงๆอาจจะได้เร็วด้วย
อืม มี อืม
จะได้ถามว่าได้เพราะอะไรมันเป็นการไปดึงเอาบารมีพุทธเจ้าเนี่ย ลงมาเชื่อมกับตัวเราเชื่อมกับบารมีเราคืออย่างที่เล่าให้ฟังทั้งหลายอ่ะ
ค่ะ
ว่าการสวดพุทธคุณสรรเสริญพุทธคุณมีแต่คุณมีแต่คุณนี่คืออะไรหนึ่งน้อมจิตน้อมใจน้อมพลังงานดีทั้งหลายที่เป็นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์สัพพัญญูเนี่ยเขาบอกว่าพุทธเจ้าเนี่ย ไปปรินิพพานแล้วก็จริงนะ
ค่ะ
แต่อย่าลืมนะพลังงานที่เรียกว่าท่านสร้างบารมีไว้ในโลกอ่ะยังดำรงอยู่ในที่นี้คือท่านสร้างบารมีในโลกมนุษย์เนี่ยพลังงานก็ยังวนเวียนอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยอย่างเคยมีพระพุทธเจ้าองค์ทีปังกรเนี่ยนะอย่างเงี้ย
อืม
สว่างอ่ะพลังงานท่านยังอยู่ไหมก็ยังอยู่จนถึงทุกวันเนี่ยแต่ว่าคนไม่เห็นถ้าคนธรรมดาจะไม่เข้าใจแต่ถ้าไม่ใช่คนแบบว่าถ้าเป็นคนสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยจะเห็นกระแสพลังงานพระพุทธเจ้านะวิ่งอยู่ในโลกเนี่ยเต็มไปหมดเขาเรียกรังสีของพระพุทธเจ้าโดยตรง แต่คนไม่เข้าใจรังสีเนี่ยเป็นรังสีดีคือถ้าเราโน้มพลังงานของพระพุทธเจ้าลงมาในตัวเราเนี่ยก็รักษาโลกให้เราได้
ด้วยการอาจจะแบบ จ้องพระพุทธรูปได้ไหม
ก็ได้ท่องได้จะอิติปิโสก็ได้
จ้อง จ้อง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 
ได้ ได้เหมือนกันคือ
นั่งมองอ่ะนั่งมองท่าน
ก็นั่นก็พลังงานก็วิ่ง
อืม
วิ่งวิ่ง600กว่ารอบต่อนาที พลังงานวิ่ง600รอบต่อนาทีคือเป็นพลังงานที่วิ่งวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาระหว่างตัวเราเราจะรับพลังงานของท่านได้โดยตรงไม่งั้นจะตั้งว่าองค์สัพพัญญูพุทธเจ้าจะเป็นองค์สัพพัญญูไงสามารถที่จะดึงพลังงานดีเข้าตัวเราได้คือถ้าเป็นโรคร้ายๆอย่างเงี้ยแล้วเรานั่งอ่ะ
อืม แล้ว สมมุติเป็นรูปภาพพระได้ไหม
ก็ได้หมดแต่แค่เพียงว่าใครจะนึกถึงจุดนั้นเท่านั้นเอง
อืม บางคนก็อาจจะไปในพระประธานโบสถ์เลยด้วยซ้ำ
จริงๆอ่ะ เห็นแค่เพียงภาพพระเนี่ยก็ได้แล้วเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
มันเป็นเขาเรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐานซึ่งเป็นกรรมฐานกองใหญ่ซึ่งเป็นกรรมฐานเขาเรียกว่าเป็นกรรมฐานที่ดึงคนเนี่ยให้เข้าสู่ปรินิพพานได้ในที่นี้ก็คือทำไมถึงดึงได้เพราะว่าหนึ่ง
ค่ะ อืม
มีใจเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าสัพพัญญูสองเชื่อมั่นในบารมีของพระองค์ท่านพุทโธปมาโนธัมโมปมาโนสังโฆปมาโนบารมีพุทธเจ้าไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีที่ประมาณในที่นี้ก็คือว่า
อืม
อยู่ทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุแต่แค่เพียงว่าใครจะดึงพลังมาได้นั้นอยู่ที่ว่าใจเชื่อมั่นขนาดไหนบางคนใจไม่เชื่อมั่นเลย นะแล้วจะไปสื่ออะไรกับใครได้อันนี้ก็คือใจไม่เชื่อมั่นคนที่ไม่เชื่อมั่นแบบเป็นพุทธคนพุทธจริงนะมีคนพุทธเยอะในโลกเนี้ยมีเยอะนะแต่ที่ถามว่า ไม่เชื่อมั่นบอกว่าเอ๊ะเห็นพระเกิดมาเนี่ยเกิดมาอยู่ในเป็นพุทธแล้วเห็นพระแล้วแต่ก็ไม่เชื่อว่าจะไปนิพพานได้ก็ยังงงอยู่เหมือนกันผมก็งงว่าเป็นพุทธแบบไหนแล้วก็
โอ้ย
คืออันเนี้ยจริงๆนะคืออะไรรู้ไหม มีผมเคยถามพระอาจารย์องค์หนึ่งบอกพระอาจารย์ เรามาอยู่ในป่าเนี่ย เรานับถือพุทธเจ้าเนี่ยเรานับถือแบบไหนท่านบอกว่าเรานับถือแบบการปฏิบัติบอกงี้ตอนนั้นเป็นธรรมยุทธ์นะ
อืมในป่า
แต่ถ้าเป็นแบบมหานิกายเนี่ยท่านเป็นแบบว่าอยู่ ในวัดนะท่านเป็นฝ่ายที่เรียกว่า เป็นฝ่ายที่เก่งในหนังสือทุกอย่างแต่ว่าถามว่าการปฏิบัติเนี่ยพวกป่าจะเก่งกว่าโดยธรรมชาติพวกป่านี่จะเก่งกว่าอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งอยู่ในอารมณ์จริงสองอยู่ในความมืดอยู่ในความมืดก็มืดจริงนะ
อ๋อ
อดข้าวก็อดจริงนะฉันก็ฉันมื้อเดียวจริงนะเดินก็เดินแบบสมถะจริงไปแบบไม่เก็บอะไรไว้เลยนะใส่บาตรได้แค่ไหนไปอย่างนั้นเลยนะอันนี้จริงๆนะถามว่าหลายๆคนนะอยากจะสื่อกับวิญญาณได้อยากจะสื่อกับผีได้แต่ถ้าขี้เกียจสวดมนต์นะมันก็สื่อไม่ได้ถามว่าสื่อไม่ได้เพราะอะไรหนึ่งพลังงานไม่วิ่ง
อืม
พลังงานพลังงานคืออะไรพลังงานดีไม่วิ่งพลังงานดีในที่นี้คือพุทโธปมาโนธัมโมปมาโนสังโฆปมาโนไม่มีในเมื่อมันไม่มีการสวดพลังงานมันจะวิ่งยังไงจะไปสื่อยังไงเพราะพลังงานไม่มีอ่ะมันไม่มีจะวิ่งแต่ถ้าคนที่แบบสวดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสวดทั้งวันทั้งวันจนคนสงสัยนะผมบอกเลยถามว่าพวกนั้นรู้ไหมรู้ถามว่ารู้เพราะอะไรเพราะพลังงานมันวิ่ง พลังงานเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากปากของเรามันเป็นพลังงานอย่างหนึ่งเป็นคลื่นเสียงซึ่งคลื่นเสียงเนี่ยเป็นคลื่นเสียงที่เกิดจากบทสวดซึ่งเป็นอานุภาพของพุทธังสรณังธัมมังสรณังสังฆังสรณัง
อืม
อย่างบทคาถาเงินล้านอย่างเงี้ยเกิดจากพระปัจเจกพุทธเจ้าอย่างเงี้ยมันเป็นลูกคลื่นมันวิ่งไปเรื่อยๆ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 แล้วเวลาสื่อเนี่ย
แต่ละบทเหรอคะอาจารย์ท็อป
ได้หมดจริงๆทุกบทอะเสมอกันหมดเสมอกันเพราะอะไรเพราะเป็นการสื่อออกไปได้หมดแต่แค่เพียงว่าคนนั้นจะทำคนนั้นจะทำหรือไม่ทำนั่นคือได้หมด
หมายถึง สมมติถ้าสวดคาถาเงินล้านก็จะไปสื่อกับอีกองค์หนึ่ง
ไม่มัน
คาถา
เสมอกันหมด
สมหาจักรพรรดิก็จะไปสื่อกับอีกองค์หนึ่งมั้ยหรือยังไง
ไม่มันเป็นการเปิดจิตแล้วเปิดโครงข่ายสัญญาณเหมือนกับมี
คำพูดก็ไม่เหมือนกันความหมายก็ไม่เหมือนกัน
ไม่ใช่คำพูดไม่เหมือนกันความหมายไม่เหมือนกันแต่สุดท้ายตีความว่าสร้างบารมีทั้งหมดเลยเป็นการสร้างบารมีและเป็นบารมีของพระพุทธเจ้าทั้งหมดด้วย
อืม
คือบทสวดทั้งหมดเป็นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นพุทธังสรณังธัมมังสรณังสังฆังสรณังสุดท้ายจบที่ไหนจบที่ปรินิพพานเหมือนกันหมดอ่ะมันพลังงานไปถึงปรินิพพานหมดถามว่าทำไมผมพูดตรงเนี้ยบอกว่า ก็พระทั้ง
อาจารย์ท็อปการสวดมนต์เนี่ยค่ะ แต่ละคาถาที่เราสวดอะ ความหมายแตกต่างกันใช่ไหม
ใช่ความหมายแตกต่างแต่ทุกทั้งหมดแล้วรวมแล้วเป็นโครงข่ายเหมือน AIS เหมือน One Two Call แต่สุดท้ายก็โทรถึงกันจนหมด
อ๋อเข้าใจละ
เริ่มเข้าใจได้ใช่ไหม
อืมอืม
AIS One Two Call นะหรืออะไรก็ตามอ่ะในประเทศไทยเนี่ยมันมีโครงข่ายอะไรมันไปถึงกันจนหมดถามว่าเพราะอะไรอ้าวคุณเป็น
ดีแท็ก
One Two Call คุณต้องโทรเข้า One Two Call อย่างเดียวเหรอมันก็ไม่ใช่อ้าวคุณเป็น One Two Call คุณโทร
ใช้ดีแท็กก็ได้
ก็โทรไปได้หมดไงก็หมายถึงว่า
ใช้ทูก็ได้
ใช่มันเป็นลูกคลื่นไงมันเป็นลูกคลื่นแล้วลูกคลื่นเหล่านี้มันถ้าลูกคลื่นเหล่านี้เราตั้งใจจะไปติดต่อตรงไหนมันไปได้หมดแต่แค่เพียงว่าคนนั้นจะทำหรือไม่ถ้าคนนั้นทำมันก็เชื่อมเข้าไปได้แต่ถ้าคนนั้นไม่ทำมันจะไปเอาลูกคลื่นที่ไหนเข้าไปติดต่อไม่มี
อืม โอ้ว่าเวลานั่งมองรูปภาพพระเนี่ย แล้วเห็นท่านยิ้มให้เราเนี่ยรู้สึกดีนะนั่งจ้องไปแบบเป็น10
ดี
นาที20 นาที30 นาที
ก็ 600กว่ารอบ 600 700รอบอ่ะคือพลังงานท่านวิ่งเข้ามาเต็มๆวิ่งเข้าเราเต็มๆแต่แค่เพียงว่าคนที่นั่งท่องเนี่ยจิตใจจะเข้มข้นขนาดไหน
แล้วเรายิ่งนั่งจ้องไปนะแล้วพุทโธพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธแล้วต้องจ้องไปอ่ะ โอ้ดีนะ
เพราะ
พลังงานดีเลยอ่ะ
ก็คนถามผมว่าทำยังไงถึงจะสื่อได้ผมบอกเลยไปนั่งจ้องภาพพระก่อนพอนั่งจ้องภาพพระเสร็จแล้วนะ ถ้าคุณสวดมนต์ได้นะพลังงานคุณอยากจะเชื่อมตรงไหนมันเชื่อมได้หมดเพราะอะไรเพราะพลังบารมีพุทธเจ้าเนี่ย ก็บอกแล้วพุทโธปมาโนธัมโมปมาโนสังโฆปมาโนหมายถึงว่าไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีที่ประมาณถ้าเราจะส่งสัญญาณไปที่ใดก็ตามที่นั่นเขาก็จะเชื่อมกับเราหมดแต่แค่เพียงว่าเราจะมีกำลังพอไหมคือเราจะชาร์จแบตเตอรี่ของเราเนี่ยขึ้นไปชาร์จเพื่อขึ้นไปสื่อได้ไหมเท่านั้นเองชาร์จนี่คือการชาร์จก็หมายถึงว่าการตั้งสมาทานศีลห้าตั้งไอ้นี่อิติปิโสภควานะตั้งไอ้นี่นะโมตัสสะนี่คือเป็นการตั้งฐานชาร์จพอตั้งฐานชาร์จเสร็จเราสวดไปคราวนี้พลังงานจะค่อยๆขยายออกวิ่ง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 ออกไปเรื่อยๆเมื่อจิตเรานิ่งเสร็จแล้วเนี่ยเหมือนคลื่นเราเนี่ยตรงไปที่ไหนเมื่อตรงแนวขึ้นเราจะเห็นภาพตรงนั้นแต่คนจะทำหรือเปล่าหรือไม่ทำมันอีกเรื่องหนึ่งพอ
เห็นภาพอะไรอาจารย์คะ
ก็เห็นภาพ แดนสวรรค์แดนพรหมแดนนิพพานเห็นญาติที่ตายเห็นญาติที่มาก็สุดแล้วแต่
โอ้ต้องฝึกขนาดไหนถึงจะได้อย่างนั้นน่ะ
ถามว่าฝึกขนาดไหนถามว่าใจเราอ่ะพร้อมจะฝึกไหมเพราะว่า ในยุคอภิญญาใหญ่เนี่ยคนที่ฝึกได้จะมีเยอะ
อืม
อย่างวันเนี้ย มันจะฝึกไปเรื่อยๆวันเนี้ยผมก็เนี่ยซัดเข้ามาใกล้จะ200จบเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเผลอๆคืนนี้อาจจะได้สัก300จบมั้ง
อืม
มันจะไปของมันเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
สาธุด้วยนะ
เพราะว่ายุคอภิญญาใหญ่เนี่ยถ้าคนไม่สวดมนต์อ่ะผิวเนี่ยจะไหม้แห้งแล้วก็เป็นมะเร็งง่าย แต่ถ้าคนที่ปฏิบัตินะ พลังงานเหล่านี้จะวิ่งรอบกายป้องกันตัวเราเริ่มแล้วนะมันใกล้จะเริ่มแล้วมันใกล้จะเริ่มแล้วใกล้จะวัดบารมีแล้วคราวเนี้ย ใครเป็นมะเร็งอ่ะได้วิ่งเข้าโรงพยาบาลกันตลอดนะงานเนี่ยผมรู้เลยนะเดี๋ยวรอดูนะกับมันตรังสีเอ่ย
โอ้โอ้จะเป็นป่ะ
ก็สุดแล้วแต่ก็บอกไงที่ทำไม
ก็มีพระอ่ะ
นั่นแหละทำไมเราต้องสวดมนต์เพราะอะไรรู้ไหม เป็นการสร้างโครงข่ายพลังงานเขาเรียกพลังงานดีอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
คุมตัวเราไว้
แล้วถ้ามีพระแล้วเราอาราธนาพระไว้กับตัวแล้วเราจะเป็นไหม
คืออาราธนาพระท่านคุมได้ระดับหนึ่งแต่ว่าจะสัญญาณแรงหรือไม่แรงขนาดไหนอยู่ที่ว่าเราภาวนาเยอะหรือมากหรือน้อยหรืออะไรขนาดไหน
อืมแสดงว่ามีพระก็ช่วยได้
ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเราเนี่ยขยายกำลังลุกขึ้นเราด้วยการสวดมนต์ภาวนาเนี่ย
ระดับหนึ่ง ต้องเป็นพระบางจำพวกด้วยนะคะไม่ใช่พระธรรมดานะพระของอะไรอาจารย์ครับ
พระของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
อืม
พระของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็เป็นพระที่เป็นพระอรหันต์ส่วนใหญ่ก็คือสายหลวงปู่ชื้นญาณเสนป้องกันนิวเคลียร์นิวตรอนกัมมันตรังสีและวุฒิชีวภาพแล้วสายหลวงปู่คำพันธ์แห่งนครพนมสายหลวงปู่สิมนะหลวงปู่สิมแล้วก็สายต่างๆที่เกี่ยวกับว่าป้องกันนิวเคลียร์โดยตรงคุณไปพิมพ์ search หาในเน็ตแล้วคุณจะเจอเอง
พระ
แต่
พระอะไร
ก็พระกันนิวเคลียร์พิมพ์ไปเลย นะสายพระป้องกันนิวเคลียร์พิมพ์ไปเลย
พระป้องกันนิวเคลียร์
มีขึ้นแน่นอน ขึ้นแน่นอนแต่ผมจะบอกว่าอย่างหนึ่ง
อืม ลอง search เลย
พลังงานจะแรงหรือไม่แรงขนาดไหน search ในเน็ตใหญ่เลยสะใจกว่าเยอะนะ พระนะพระป้องกันนิวเคลียร์หาให้เจอนะ แล้วคุณจะรู้ว่าเป็นยังไงสายป้องกันนิวเคลียร์เนี่ยเป็นยังไงนะ หลายๆคนไม่เชื่อว่าสิ่งว่าสงครามใหญ่จะมาถึงหลายๆคนไม่เชื่อว่าจิตนั้นสื่ออย่างบนยังไงจิตจะสื่อได้ก็ต่อเมื่อผู้นั้นมีจิตมุ่งมั่นในการที่จะสื่อถ้าไม่มีจิตมุ่งมั่นมันสื่อไม่ได้ เพราะอะไร
เนี่ยเพราะกันรังสีนิวเคลียร์ก็มี
นั่นแหละพระกันรังสีนิวเคลียร์ก็ได้พิมพ์ได้เข้าไปได้เหมือนกันหมดนะ
นี่ไง
นั่นแหละ
พระเครื่องที่กันนิวเคลียร์ได้ขึ้นมาละ
ใช่ มีอยู่แล้วมีทุกสายมีหลายสายด้วย
วัตถุมงคลพระเครื่องกันรังสีได้จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงได้จริง
อืม
นะกันได้จริงนะ
เตรียมพระเครื่องเครื่องรางไว้ป้องกันนิวเคลียร์เถอะ
เอาละครับนะถามว่ามีไหมมีนะครับนะเต็มไปหมดเลย
เยอะเลย อันนี้ให้ดูรูปภาพนะคะ
นะ
นี่
มีสายหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
มันไม่เห็นนะสิ
สายหลวงพ่อฤาษีลิงดำสายหลวงปู่ชื้นวัดญาณเสนนะสายหลวงปู่ดูวัดสแกนะแน่นอนครับ ถ้าคุณเชื่อ
เนี่ยนะพระกันรังสีนิวเคลียร์พิมพ์เข้าไป
นะมีครับสายนี้มีจริงครับเอาละครับนะก็วันนี้ก็พูดเฉยๆอธิบายโดยขยายความง่ายๆว่า
แล้วเจอ
ใครทำ ก็ขยายกำลังจิตตัวเองออกคือพระเนี่ยป้องกันได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าจะป้องกันได้ขนาดไหนหรือยังไงนั้นคือการภาวนาของเราจะเป็นการขยาย
บอกไหมว่าเราขายบอกไหม
คลื่นออก ก็บอกไปดินะก็ถ้าใครจะบูชาเหรียญทำน้ำมนต์เหรียญยันเกราะเพชรนะหรือจะบูชาพระกันนิวเคลียร์เนี่ยอย่างเงี้ยเหรียญยันเกราะเพชรอย่างเงี้ย นะติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้ที่ท่านอาจารย์โอนะครับนะนี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับนะเหรียญยันเกราะเพชรครับป้องกันได้จริงนะครับนะอันเนี้ยนะ
อืม
เอาละ ไปแล้วนะครับนะติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบพระคุณมากค่ะสนใจบูชาเครื่องรางของขลังเทวรูปเทพพรหมเทวดาวัตถุมงคลนะคะติดต่อสอบถามได้ที่นี่ค่ะ
ตามนี้ครับนะแล้วผมครับตามนี้ครับเอาละครับนะสำหรับรายการในรอบนี้ก็ไปนะครับสวัสดีครับ